ถนนหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา นับวันยิ่งมีอัตราการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้มีการสร้างสะพานลอยขึ้นมาเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ แต่คนส่วนใหญ่กลับเลือกที่จะเดินข้ามถนนแทนการใช้สะพานลอย
อ๋ออันนี้คือสถานีตำรวจแม่กาซึ่งดูแลหน้ามอพะเยาเป็นหลัก และในพื้นที่ตำบลแม่กาซึ่งมีนักศึกษาอยู่จำนวนมากนักศึกษาส่วนใหญ่ปกติจะเป็นปีหนึ่งที่ขึ้นสะพานลอยแต่ช่วงปีสอง รุ่นพี่ปีหนึ่งเนี่ยจะไม่ค่อยขึ้น สาเหตุที่ไม่ขึ้นก็เนื่องจากอาจจะคิดว่าขึ้นไปอาจจะเสียเวลา อันนี้ก็จะวิ่งตัดทางถนนมันเป็นการจะเกิดอุบัติเหตุบ่อย ทางลงสถานีตำรวจก็ได้มีการ แจ้งทางมหาลัยแล้ว ให้ช่วยดำเนินการในเรื่องประชาสัมพันธ์แก่นักศึกษา อยากจะให้ปลูกฝังตั้งแต่ปีหนึ่งและปีหนึ่งมาปลูกฝังรุ่นน้องต่อไป
ลอยทำไมไม่ เดินข้ามถนนเหมือนคนอื่นเขาอะ
เพราะว่าขึ้นสะพานลอยมันปลอดภัยกว่าค่ะข้ามถนนรถมันเยอะอะค่ะกลัวรถชน
มันไม่ปลอดภัยอะค่ะพี่บางทีก็เตือนเพื่อนเหมือนกันบางทีเพื่อนแบบว่าเขาอยู่สาขาเดียวกันกับเราหรือไม่ก็เพื่อนต่างสาขาที่เรารู้จักอะค่ะก็บอกเขาว่าเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นสะพานลอยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่ามันเร็วกว่าอะค่ะพี่ขี้เกียจขึ้นมันเหนื่อย
ขี้เกียจขึ้นมันเหนื่อยขึ้นสะพานลอย
ส่วนใหญ่คนที่จะเดินข้ามสะพานลอยจะเป็นนิสิตชั้นปีที่ 1 ซึ่งหากถูกปลดระเบียบ พวกเขาเหล่านี้จะปฏิบัติตามกฎระเบียบเดิม หรือทำตามแบบอย่างของรุ่นพี่ที่ไม่ใช้สะพานลอย แต่กลับเลือกที่จะเดินข้ามถนน คิดถึงแต่ความสะดวกสบายและประหยัดเวลา โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต ซึ่งเกิดจากความประมาทของตนเอง